วันนี้เราไม่ได้มาคุยถึงเรื่องระบบการเลี้ยงของพี่หมอ แต่เราอยากจะมาคุยในเรื่องของการแลกเปลี่ยนทัศนคติเรื่องของการเลี้ยงกุ้งอย่างไร ในสภาวะการที่เรามีความเสี่ยงสูงแล้วก็การแข่งขันสูงมากๆ สิ่งที่ทุกวันนี้เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งบ้านเรากำลังหลงทางพี่หมอมองว่าเราหลงทางกับอะไรบ้าง
อาจจะแบบว่ายังจับทางไม่ถูก
อาจยังจับทางไม่ถูก
ทำไมขอบนี้เลี้ยงได้ดีทำไมอีกขอบนึง เลี้ยงไม่ได้นี่เกษตรกรส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าตัวเองจะต้องใช้กลุ่มไหนไง คุณต้องรู้จักฟาร์มคุณก่อนรู้จักสิ่งแวดล้อมที่ที่เราเป็น
พูดมาเมื่อกี้หมายความว่าการเลี้ยงกุ้งณปัจจุบันมันต้องอยู่บนพื้นฐานของวิชาการและวิทยาศาสตร์
ต้องวิทยาศาสตร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือวิชาการมันต้องมาก่อนไม่ว่าไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรหรือคุณจะประกอบอะไรเนี่ยหนึ่งวิชาการก่อนวิชาการเดินหน้า อ่าแล้วก็ค้นหาตัวเองให้เจอ หลักการที่ยึดเป็นหลักแรก ต้องไม่มีหนี้สินคือคนที่จะเลี้ยงกุ้งเนี่ยเราจะมองเขาเลยว่าวิธีการแบบนี้ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องอ่ะมีอยู่สามข้อ หนึ่งต้องเลี้ยงกุ้งได้ สองสม่ำเสมอ สามคุณไม่มีหนี้สิน ตราบใดถ้าคุณมีสามองค์ประกอบนี้นะนั่นไม่ว่าคุณจะเลี้ยงวิธีไหน ไม่ว่าคุณจะเลี้ยงรูปแบบอะไร ไม่ว่าหลักการคุณจะเป็นไงนั่นคือสิ่งที่ถูกต้อง